คือทางกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาจัดงาน Sustainability นะคะ Forum สองพันยี่สิบห้า Synergizing for Driving Business เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งคุณพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีคลังเนี่ยเขามาเป็นประธานเปิดงานแล้วก็ได้มีการกล่าวในหัวข้อ Financial Policy for Sustainability อ่ะ Sustainable Economy โดยได้มีการพูดถึงการปรับปรุงการจัดเก็บภาษีนะคะ สิบห้า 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 เนี่ยมาจากภาษีเงินได้นิติบุคคล เดิมทีเนี่ยเราจัดเก็บอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะปรับมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่มันมันฮือฮาก็ตรงภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า vat นี่แหละนะคะ หรือว่าภาษีบริโภคเนี่ย เขาบอกว่าทั่วโลกเนี่ยเก็บอยู่ระหว่าง สิบห้า ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไทยเนี่ยจัดเก็บแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ และเป็นอัตราที่กำหนดไว้ สิบ ด้วย คือจริงๆมันต้อง สิบ แต่เราจัดเก็บอยู่แค่ เจ็ด สิงคโปร์เนี่ย เก้า นะคะ ยุโรปเนี่ย ยี่สิบ ก็เลยมองว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยโอเคมันอาจจะมีความอ่อนไหวสำหรับคนทั่วไป แต่ถ้าจัดทำได้จะเป็นเครื่องมือในการลดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจน จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับสวัสดีครับ
คือคุณวิชัยเนี่ยบอกว่า เนื่องจากการบริโภคเนี่ยเป็นไปตามฐานะของบุคคล คนรวยมากก็บริโภคมาก คนรายได้น้อยก็บริโภคน้อย เพราะฉะนั้นถ้าหากเก็บภาษีในอัตราที่ต่ำเนี่ย หมายความว่าทุกคนจ่ายต่ำ ยอดการจัดเก็บรายได้รัฐเนี่ยมันก็จะน้อยอ่ะคุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
เรา <coughs> ผมไม่ใช่ นักเศรษฐศาสตร์การเงินการทองอะไร
ค่ะ
นะ ทำรายได้มาก็หากินข้าวใช้ก็เล็กๆน้อยๆไม่ได้มากมาย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การหาเงินมาใช้
อืม
ปัญหาอยู่ที่การใช้เงินนะครับ
อ๋อ
ปัญหาอยู่ที่การใช้เงินไม่ใช่อยู่ที่เราต้องหาเงิน
อืม
วันนี้เราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยถ้าเรามีรายได้ สามหมื่นบาท ปัญหาอยู่ที่การใช้เงินให้อยู่ในใต้เส้นกรอบ สามหมื่น บาท
อืม
สำหรับฐานะหรือกำลังในการสร้างรายได้ของเรา
อืม
นะฮะ กำลังในการสร้างรายได้ของเราปัญหาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไปเรามีเงินเดือน สามหมื่น เราไปขี่รถคันละสี่ล้านเข้าอู่ทีเดียวเราก็หมดเงินหนึ่ง สามหมื่นก็ซ่อมไม่ได้ละ ถ้าคุณไปใช้รถมือสองโตโยต้าซึ่งสามารถซ่อมได้ตามถนนทาง ซ่อมยังไงปั๊บสามหมื่นเขาก็คิดค่าขอค่าซ่อมประมาณห้าพันสามพันตามฐานะนุรูปใช้อะไรเก่ามั่งใหม่มั่งว่ากันไปมันก็อยู่ได้
อืม อืม
สำคัญคือการใช้เงินไม่ใช่การหาเงิน นะ
อืม
เรามีงบประมาณเยอะแยะแต่เราใช้จ่ายเกินตัวหรือเปล่า
อืม
เกินตัวหรือไม่นะปัญหาอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ปัญหาคือเมื่อเราได้งบประมาณมาเนี่ยกองใหญ่เนี่ยสามล้านล้านเนี่ยหรือว่าเก็บภาษีมาได้อย่างที่อย่างที่เป็นตัวเลขอยู่เนี่ยนะเก็บมาได้จาก vat ประมาณเก้าแสนล้านนะเก็บมาจากเงินได้ส่วนบุคคลประมาณเจ็ดแปดแสนล้านคนธรรมดาเก็บได้สี่แสนล้านนะจากธุรกิจเฉพาะเจ็ดแสนล้านปิโตรเลียมเก็บมาได้ห้าแสนล้านรวมๆแล้วเนี่ยคือรายได้ของ แต่เมื่อได้เงินกองนี้มาแล้วเนี่ยประมาณสองล้านล้านเนี่ย คุณใช้ยังไงมั่งอะ
ไม่
ทำไมมันมีแต่ถนน
อืม
ทำไมมันมีมีแต่ถนนเต็มไปหมดไม่ว่าไปซอกซอยไหนถนนก็เป็นคอนกรีตไปหมดหญ้าขึ้นมาคุมข้างถนนก็มี สมัยก่อนมีการอภิปรายในรัฐสภาเขาเรียกว่าถนนควายเดิน คือไม่มีรถวิ่ง
อืม
เพราะอะไรอบต.เก็บเงินได้ก็ทำถนน นะวางคอนกรีตเข้าไปเลยในหมู่บ้านมีบ้านสามหลังก็มีคอนกรีตเข้าไปไปดูได้ทั่วประเทศ
ค่ะ
ไปดูได้ทั่วประเทศ ที่ผมพูดเนี่ยนะ
อืม
เออ สะพานลอยมือคือมาสร้างกันแบบมหาศาลในทุกจังหวัดตอนนี้มีหมดขึ้นมาคอนกรีตมีการวิ่งรถยกขึ้นไปบนนั้นวิ่งปั๊บปั๊บปั๊บรถวิ่งวันหนึ่งกี่คัน
อืม
รถวิ่งกี่คันไปนั่งนับดูเลย เออ ไม่เกินพันคัน มันมีวิธีการที่จะทำอย่างอื่นได้ต้องเยอะ นะมีการรูดขูดถนนออกใหม่ทำถนนใหม่อะไรมากมายมหาศาลถนนไหลกว้างแต่รถบรรทุกวิ่งขวา รถช้าวิ่งขวาถนนขยายถนนทำไม ฮะ ก็ถ้ารถมันเริ่มมันไปวิ่งชิดขวาหมด ไอ้รถมาใหม่วิ่งไอ้รถเก๋งมาวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายก็เจอรถมอเตอร์ไซค์คนจนอีกเปรี้ยงจบ คือการบังคับใช้กฎหมายบนถนนมันสำคัญกับการสร้างถนนให้ใหญ่ แต่เราก็ปล่อยปละละเลย พอไปตามสี่แยกถนนมาแปดเลนสิบเลนพอไปถึงปั๊บไฟแดงขวางควับ แล้วคุณจะสร้างไปสิบเลนถ้าคุณมีไฟแดงบนถนน มันก็ไปหยุดเบรกหยุดเบรกหยุดเบรกวิ่งไปเนี่ย ไปเมืองกาญ ถนน ถนนถนนเดียวมีอยู่ประมาณสามสิบไฟแดง
<chuckles>
แล้วคุณจะขยายถนนทำไมถ้าคุณมีต้องสามสิบไฟแดง
อืม
วิธีคิดเนี่ยมัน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 ไม่มันไม่ตอบโจทย์ไง แต่เพราะอะไรเขาตอบง่าย เพราะว่าไฟแดงที่ติดเนี่ยมันเป็นอำนาจการใช้เงินของอบต.
อืม
ใช้เงินของเทศบาล เสาหนึ่งขึ้นไปปั๊บก็กี่ล้านก็ว่ากันไปทั้งที่ถ้าไปวันนี้ถ้าเอา ผมว่าเอาหน่วยราชการไทยอันไหนไปตรวจสอบผมว่ามันก็คงจะไม่ได้ช่วยจ้าง professor จากสิงคโปร์มาสักคนนะ มาดูว่าสิ่งที่มันปรากฏอยู่บนถนนวันนี้ราคาจริงๆมันเท่าไหร่นะ เราจะเห็นนักโทษเต็มประเทศเลย เสาขึ้นไปรูปปลารูปนกรูปเครื่องบินรูปอะไรแล้วแต่จะสร้างวิลิศมาหรา นะ ติดกันมาไปป่าในเขาก็มีไฟขึ้นไปเหลืองอร่ามไปหมดต้นละล้านครับ ผมประเทศนี้มันไม่ได้จนเพราะไม่มีเงินนะมันจนเพราะการใช้เงินมันไม่ใช้ไม่ถูกมันใช้เฉพาะคนบางคนกับบางกลุ่ม สร้างถนนหนทางมาก็ต้องยกหมดเพราะถ้าไม่ยกมันผูกขาดไม่ได้ มันจะมีการต่อสู้เยอะ ถ้ายกขึ้นไปก็มีเสาขึ้นไปมีคานใหญ่บังคับอยู่ข้างบนอย่างนี้ ผู้รับเหมารายอื่นเข้าไม่ถึงละ เพราะคนที่จะทำไอ้คานใหญ่นี้ได้มันมีอยู่แค่สองสามบริษัทเองซึ่งมันก็ผูกขาดหมดเป็นญาติเป็นมิตรกัน ไอ้พ่อทำโรงงานทำเคไอ้ลูกทำบริษัทรับเหมา ไอ้ไอ้หลานสาวไอ้ลูกไอ้ลูกเป็นไอ้หลานเป็นเป็นสสอยู่ในพื้นที่ ได้เงินมาก็แบ่งกันหมดไก่ไก่เกลี่ยไอ้กรรมาธิการงบประมาณ ทะเลาะเบาะแว้งกันมหาศาลวุ่นวายกันไปหมดเพราะอะไร ไม่ได้เพราะว่าแย่งกันพัฒนาประเทศนะ
<chuckles>
แย่งกันใช้งบประมาณ
อืม
เพราะในการหาเงินเนี่ยวันนี้ก็ใช่สิครับทำไมจะไม่ต้องเพิ่มอ่ะ เพราะวันนี้ถ้าเราดู vat ตรงนี้มันคือเก้าแสนล้านมันเป็นอันดับหนึ่งนะ
อืม
ที่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าไม่เท่าตัวเจ็ดสองสิบสี่นี่เป็นสิบห้า
ค่ะ
ก็มาตัวนี้เข้ากับเราก็ได้สองล้านล้านแล้วนั่นเนี่ย
อืม
เนี่ยสองล้านล้านแล้วนะ พอมาเสร็จแล้วจะมาลดภาษีคนอื่นคนไปแล้วว่ากันไปตามนี้ตามนั้นเนี่ย
อืม
แต่คนที่จะเดือดร้อนที่สุดถ้ามีการเก็บ vat สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็น่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ เพราะของในร้านเขาจะแพงขึ้น
ก็คือทั้งสินค้าและบริการนะคะ
อ่า
ที่ ที่มีค่า vat
อ่าตอนนี้ ปัญหาคือว่าเมื่อ vat มันเพิ่มเนี่ยคนจะก็ไม่เอา vat วันนี้ถ้าเราไปซื้อของร้านไหนก็ตามแต่เขาจะถามว่า เอา vat ไหม
อ๋อ มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ?
ก็งานนี้มันจะมันก็ถ้าเผื่องานนี้ประกาศมาใช้เนี่ยเบอร์ห้างใหญ่จะมีปัญหาหมด เพราะบ้านใหญ่ห้างใหญ่เนี่ยต้องมี vat อยู่แล้วเพราะเขาเขาเก็บเงินในในระบบบัญชี
อา ใช่ใช่ค่ะ
นะแต่ถ้า
อืม
ถ้าของหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเมื่อเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเจ็ดเปอร์เซ็นต์เราไม่เสียอยู่แล้วถ้าเราซื้อนอกระบบ หมายถึงเขาถามว่าเอา vat ไหมเราบอกไม่เอาก็ลดเจ็ดบาทลดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าเอา vat ก็บวกเจ็ด
อืม
วันนี้ในในตลาดมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไปถามว่าว่าเอาเสีย vat ไหม
อ
ตั้งแต่เอาใบเสร็จไหมก่อน
ืม
ถ้าไม่เอาใบเสร็จก็จบ แล้ววันนี้เราก็ไม่เอาใบเสร็จเพราะเอาใบเสร็จต้องบวก
อืม
vat เจ็ดบางทีเป็นเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีเพราะฉะนั้น งานนี้อาจจะมีเป้าหมายหรือว่าอาจจะมีกลยุทธ์ ในการ ทำให้เกิด ผู้ผิดผู้ คู่ขายรายใหม่
อืม
อ้าวสมมติว่าถ้าคุณกินก๋วยเตี๋ยวห้างจานละสามสิบบาท คุณต้องบวกไปอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไปอีกบาทห้าสิบเอ่อสามสิบบาทก็บวกอีกบาทห้าสิบสี่บาทห้าสิบ
อืม
เดี๋ยวก่อนประมาณนั้นนะนะ แต่นี่ถ้าคุณราคากินขนมข้างทางคุณราคาจะถูกลงก็ไม่รู้อาจจะเป็นกุศโลบายในการ
ค่ะ
ในการ สร้าง ทำการตลาดอีกแบบหนึ่งขึ้นมาคือไม่ให้คนเนี่ยห้างใหญ่จะเป็นคนที่เสียประโยชน์แล้วกัน
อืม
เพราะห้างใหญ่ต้องเสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง
งั้นแสดงว่าที่เขาบอกว่าจะลดความเหลื่อมล้ำได้ก็มีความเป็นไปได้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็มาจะมีการแฝงบางอย่างอยู่ในเรื่องนี้เพราะว่ามันต้องเป็นกุศโลบายอันเนี้ย
อืม
นะฮะมันก็เป็นกุศโลบายเพราะว่าถ้า ถ้าคุณไปนอนโรงแรมใหญ่ ราคา ห้าพัน บาท คุณต้องเสียภาษี เจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ค่า vat แต่ถ้าคุณเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าคุณไปนอน บังกะโลธรรมดาคุณก็เจ็ดร้อยห้าสิบคุณก็ได้นอนหนึ่งคืนเหมือนกัน
อา แปลว่าก็เป็นแบบที่เขาบอกว่าคนที่มีเงินมากก็จะบริโภคมาก
ก็อาจจะเป็นไปได้ตามนั้นเราก็ไม่รู้นี่เราก็เดากันไปนะแต่
มีเงินน้อยก็บริโภคน้อย อืม
สำคัญที่สุดเนี่ย เพื่อนผมคนหนึ่งเคยเคยบอกผมตอนผมทำธุรกิจ ผมไม่เคยเป็นนักธุรกิจมาก่อน เขาก็บอกผมว่าคำเดียวบอก คุณเผด็จ จะไปสนใจว่ารายได้มีเท่าไหร่ สนใจว่าเงินที่ออกจากคุณไปเนี่ยที่คุณต้องซื้อต้องจ่ายเนี่ยคุณดูแลเงินก้อนนี้ให้ดี ส่วนขาเข้าเป็นเรื่องเนื้อที่ของคนอื่นเขาทำให้เราลูกน้องเราก็จ้างมาเพื่อสิ่งนี้ เพื่อให้มาทำงานหาเงินให้เรา แต่ บริษัทจะอยู่ได้ไม่ได้อยู่ที่เราเซ็นจ่ายออกไป วันนี้ ปัญหาคือการเราใช้งบประมาณถูกต้องไหม
อืม
ในการที่เราจะจำหน่ายจ่ายแจกงบประมาณลงไปเนี่ยลงไปเนี่ยวันนี้เราทำไมต้องมีไอ้เสา เสารูปมังกรหงส์หยกมากเต็มไปหมดตีทีวีเรียงกันถี่ยิบทำไมไอ้อย่างนั้นแล้วปปชอยู่ไหนอะปปชเคยจับมาลงโทษแต่ก็จับเฉพาะอย่างบางแต่มันก็ยังปรากฏขึ้นไปหมดเต็มไปหมด
กินรี
บริษัทยักษ์ยักษ์ใหญ่บริษัทเดียวก็ขายเสาขายเสาอลูมิเนียมทั่วประเทศ ผูกขาดกันไปเลยก็ต้องเป็นบริษัทนี้เท่านั้น ผู้ ผู้บริหารกิจการต่างๆที่มาจากภาคเอกชนมาก็ขึ้นมาก็ใหญ่โตก็บังคับข้าราชการที่มาจากประจำให้บริษัทตาม พ้นไปแล้วก็จะตั้งบริษัทมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ใน ที่อยู่ในองค์กรที่ตัวเองดูแล มันก็เข้าไปบางคนก็ติดคุกติดตารางไปก็เยอะแยะ นะแต่มันก็ยังมีที่มันติดคุกติดตารางไปเนี่ย มันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก ที่เหลือมันยังอยู่ได้ยังอะไรยังกินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุข ปลัด ปลัดถูกปล้นทีหกร้อยล้านในบ้าน เอ่อ รองปลัดเอ้ยรองเลขา ถูก ถูกโทษมีเงินไปหกร้อยล้าน คุณเห็นไหมว่าตัวเลขไอ้พวกนี้ตัวเลขความของความชั่วเนี่ยมันรุ่งเรืองเหลือเกิน แต่ตัวเลขของความจริงเนี่ยมันมัน ต่ำต้อยต่ำต้อยเลย นะวันนี้ เราก็เห็นอยู่แล้วว่าวันนี้สำคัญคือคุณใช้เงินยังไง การบินไทย เจ๊ง เพราะอะไร มี พูดง่ายๆถ้าอยากจะดูบริษัทเดียวที่มีเครื่องบินทุกยี่ห้อมากที่สุดในโลกต้องไปดูการบินไทย จะมีหมด ไอ้ไอ้ที่นั่งในเครื่องบินก็ไม่รู้กี่อย่างของไม่รู้กี่ยี่ห้อไม่รู้กี่บริษัททุกอย่างเนี่ย เรียกว่าหลากหลายหมด ถ้าจะดูพิพิธภัณฑ์อาวุธสงคราม ที่ เพียบพร้อมที่สุดต้องมาดูที่ในกองทัพไทย มีครบหมดทุกชาติเลย
อืม
นะ แล้วก็ยิงเอาก็ก็มาเอามาพึ่งพากันไม่ได้ด้วยนะกระสุนพวกเนี้ย
แต่เรื่องอาวุธเนี่ยเราอาจจะมีเยอะแต่ประสิทธิภาพหรือคุณภาพเราอาจจะสู้ประเทศอื่นไม่ได้ไหมคะอย่างเช่นขอยกตัวอย่างนะเช่นพม่าเขามีมิก มิกยี่สิบเก้าใช่ไหมคะแต่เรายัง
อืม
เอฟ สิบหก อยู่ซึ่งมันต่างกันเลยแบบนี้ค่ะ
พม่าไม่มีวันรบชนะไทยหรอกนาทีนี้ นะ เรากำลังพูดถึงประเทศเราเนี่ยใช้เงินมหาศาลเลย
แต่มัน
แต่ในการจัดซื้อจัดหาเนี่ย มันเต็มไปด้วยความฉ้อฉล
อ่านั่นแหละ
มันกลายเป็นว่าสินค้าไอ้เครื่องบินมาก็เครื่องบินแต่ละลำมาก็เอาของคำลำนี้ใช้ลำนี้ไม่ได้
เออ ใช่ค่ะ
เพราะว่าแทนที่มันจะไอ้ลำนี้จะเป็นสแปร์ของอีกลำหนึ่งก็ไม่ได้เพราะมันกลายเป็น ต่างรุ่นต่างยี่ห้อแล้ว
อ่าแล้วก็ซื้อรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ย
นะ แล้ววันนี้แม้กระทั่งอย่างมือถือเนี่ยนะ ที่อื่นเขาก็ให้มือถือกันมาบริษัทเขาให้มือถือเลยว่า แล้วคุณมาเป็นลูกค้าผมผมก็ให้มือถือคุณไป ถ้าคุณมาซื้อซิมผมลงนะปั๊บผมก็ให้มือถือคุณไปเลยคุณก็เป็นลูกค้าผม ต่างชาติเขาทำอย่างนั้นเพราะว่าเมืองไทยกลายเป็นว่าเราต้องซื้อโทรศัพท์ด้วย
อืม
เนี่ย วิธีการที่มันเอาเปรียบประชาชนคนไทยเนี่ยมันมากมายมหาศาลหมดภายใต้การตอนนี้มันมันจะถูกเอาเปรียบเพราะอะไรก็เพราะกฎหมาย แต่กฎหมายกลายเป็นคนที่เป็นคนค้าขายเนี่ยเป็นกลับมาเป็นเจ้าของเป็นคนสร้างกฎหมายซะเองมันจะประโยชน์จากใครอ่ะ ประโยชน์ก็อยู่ตรงนั้นหมด เนี่ย ทุกรูปแบบ วันนี้วันนี้ถึงคุณจะเก็บเงินไปผมไม่ได้ห้ามหรอกคุณเก็บเงินไปเถอะคุณสร้างประชาขอให้มัน เอาใช้ให้เป็นหน่อยใช้ให้มันเข้ามาที่ประชาชนหน่อย
แต่ดูจากกระแสแล้วก็คงจะยากไหมคะ แต่บางคนก็มองเหมือนกันนะคะว่าเขาปูมา สิบห้า เพื่อหวังอาจจะมาอยู่ที่ สิบ ก็ได้ เพราะเอาจริงๆเราก็ควรที่จะต้องขึ้น มันก็ถึงเวลาที่จะต้องขึ้นแบบนี้ไหมคะ
ขึ้นเพราะอะไร
ก็ประเทศอื่นๆเขาก็ขึ้นกันหมด
ก็ประเทศอื่นเขามีอย่างนี้ไหม
อืม เนี่ย
เขาปราบคอร์รัปชันกันหมดทุกประเทศแล้วจะขึ้นไปสิสิงคโปร์เนี่ยเขาขึ้นที่ยี่สิบเอ้ยเขามีสิบเปอร์เซ็นต์แต่ขอโทษเขามีการคอร์รัปชันไหม
อืม
เขามีการชาวบ้านเขาอยู่อย่างอยู่อย่างเป็นสุขไหมเขาเข้าไปในสถานที่ราชการต่างๆเขาต้องเสียเงินไหม
อือฮึ
ของเราเนี่ยเสียเงินทุกขั้นตอนนะภาษีที่คุณเก็บเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ภาษีที่ต้องจ่ายโดยไม่ โดยที่ต้องจ่ายไปโดยที่ไม่มีใบเสร็จเนี่ยมหาศาลหนักกว่าอีกไม่เชื่อคุณลองไปติดต่อดูก็ได้ที่ไหนก็ได้
อืม
มันอยู่ที่การใช้เงินครับวันนี้โอเคพรรคพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเนี่ยก็มีเรื่องต้องใช้เงินเยอะ
ใช่ค่ะ
จะต้องปรับปรุงนู่นปรับปรุงนี่มาก
ใช
มีโคร่ งการใหญ่ๆยักษ์ๆเอ่อต้องไปซื้อรถไฟฟ้าจากเจ้าสัว
อืม <chuckles>
เพื่อจะมาให้ยี่สิบบาทตลอดสายนี่ก็ดีแต่ต้องใช้เงินเยอะไอ้ส่วนนี้ถ้าก็ได้ไปเขาอาจไปทำงานนี้ได้ด้วยมันก็โอเคตรงนี้ก็ได้ประโยชน์ แต่ขอโทษ ตอนเมืองโทเวเนี่ย ยังยังยังรีดนาทาเลนชาวบ้านอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเพราะอะไรทั้งที่สร้างเสร็จมากี่ปีแล้ว แล้วใครกล้าทำอะไรได้มั่งอ่ะ
ก็ ก็เพราะต่ออายุสัมปทาน
ก็ต่ออายุใครต่อเป็นรัฐบาลต่อ นายกเป็นคนต่อทั้งนั้นรัฐบาลต่อมาสสเคยมีใครโวยวายมั่งอ่ะ ทำไมไม่แบบ เกาหลีอ่ะ ปฏิวัติเสร็จทั้งหมดเฮประชาชนบ้านกันสสรวมตัวกันหมดประกาศต้องยกเลิกไอ้กฎอัยการศึก แต่ของเรานี่ พ่อคนที่มาอยู่ในสภากลายเป็นลูกพ่อค้ามองพ่อค้าเป็นสมุนพ่อค้า เราก็อยู่กันแบบจนไปจนไปเรื่อยๆจนไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
พอไปเจอคุณไหมว่ารถหรูๆที่วิ่งกันเนี่ยวันนี้ติดคุกกันกี่คน
ใช่
ก็นี่ไงนี่ความเปราะบางอ่ะ ของกฎหมายอ่ะ กว่าจะไล่ตามเสร็จเขาก็ คนจนเพิ่มมาเท่าไหร่แล้วเพิ่งจับเขาได้
อืม
แล้วพอจะไปจับไปได้จริงพัวพันไปถึงพรรคการเมืองหมดไหม
อืม ใช่ค่ะ
ก็ถึงพรรคการเมืองหมด
อืม
ไอ้ทรงอาซอมีอะไรได้โยนเงินเข้าไปเป็นร้อยร้อยล้านล้านเข้าไปอาซอ ง่ายหมูมาก
อืม
เนี่ย เพราะนั้นการจะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มีใครเข้าห้ามหรอก แต่วันนี้สิ่งที่รัฐบาลหรือว่าประเทศต้องดูแลคือการใช้เงินครับ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าคุณเอามาแล้วก็แบ่งกันระหว่างพวกคุณจนกลายเป็นไอ้โตอ้วนตูตะไปหมด นะมีมีบ้านมีสนามบินในบ้านมีสนามกอล์ฟในบ้านก็อยู่กันได้สบายๆอย่างเงี้ย เครื่องบินมีบินกันว่อนไปหมด เนี่ย
อืม
แต่ข้างล่าง ต่ำต้อย วันนี้ เด็กไม่เรียนหนังสือเพราะไม่มีกำลังเรียน พ่อแม่วัยรุ่นใหม่ไม่ยอมมีลูก ไม่ยอมมีลูกถึงขั้นไม่จดทะเบียนก็มี
อืม เพราะมันก็
ไม่ยอมมีลูกเพราะมีลูกแล้วเลี้ยงไม่ไหว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเลี้ยงไม่ไหว
ใช่
เนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างสังคมที่เป็นครอบครัวขึ้นมา
อืม
วันนี้คือทุกคนก็อยู่เพื่อจะให้รอดเท่านั้นเอง แล้วพอทำไมต้องพอเป็นปั๊บมาก็ต้องพอรับทำงานได้ก็ต้องมาซื้อ นู่นซื้อนี่ซื้อมือถือ เอ่อ เช่าบ้านอยู่ ไม่มีปัญญาละ
อืม
วันนี้ค่าการตอนผมเกิดค่าการเป็นคนชนชั้นกลางนะ
อืม
วันนี้กลายเป็นชนชั้นล่าง
กลางล่างไหมคะ
ไม่กลางล่างล่างเลยเพราะคุณเริ่มต้นที่หมื่นห้า วันละสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยคุณก็ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำไปแล้ว
อืม อ่า วันละห้าร้อยหรือเปล่าคะ หมื่นห้า
อืม
อืม
เออนั่นแหละ
ถ้าวันละสามร้อยก็เก้าพัน
เออ
อืม
วันนี้ขึ้นเป็นสี่แล้วใช่ไหม
ยังเลยค่ะ ยังขึ้นไม่ได้ ก็รัฐบาลพยายามประกาศอยู่ว่าจะขึ้นจะขึ้น แต่ว่ามันยังขึ้นได้ยาก
ขึ้นไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่มีถ้าขึ้นไปใครเขาก็ไม่เอา
อืม
ผมก็ไปลดลูกจ้างลงผมก็ไปจ้างคนต่างชาติมากขึ้น เพราะว่าคนต่างชาติเขาไม่พูดเรื่องสี่ร้อยนี่ แล้วเขาก็ทำงานกับเราเต็มวัน ใช่ไหมเราก็หนีไปหาแรงงานต่างด้าวหมด คือคุณวิ่งไล่ เรียกว่าเฟี้ยงงูให้พ้นคอ
อืม แล้วไอ้การที่เขาบอกว่าคนรวยเนี่ย เสียภาษีน้อยกว่าคนจน โดยยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นภาษีนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาก็ตามเนี่ยจริงไหมคะ เหมือนว่ามันมีอะไรลดหย่อนได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยท้ายที่สุด
คือเรา เราอย่างที่บอกอะเราไม่ใช่พวกนักเศรษฐศาสตร์เราไม่ใช่พวกที่เกี่ยวข้องกับการเงินเราจะไปรู้เรื่องราวเขามากไม่ได้
อื ม ค่ะ
แต่เรารู้จากจากพฤติกรรมที่เราถูกกระทบ
อืม
นะว่าผมก็เอาเรื่องที่เป็นเป็นเรื่องสามัญสำนึก นะ แล้วก็มองเห็นกับตาเหตุการณ์ชัดๆว่าการก่อสร้างทุกวันเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกี่บริษัท การก่อสร้างถนน จาก บางใหญ่ไปจังหวัดกาญจนบุรีระยะทางเก้าสิบหกกิโลเมตร มีบริษัทรับเหมาไปยี่สิบหกบริษัท
อืม
เท่ากับบริษัทหนึ่งเนี่ย สร้างประมาณสามกิโล แต่สร้างไม่เสร็จ สร้างมาห้าหกปีไม่เสร็จอันนี้มันชัดๆว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มันฉ้อฉล
อืม
เต็มไปด้วยการโกหกมดเท็จคดโกง
อืม
นะพอได้ประมูลไปเสร็จ เอ่อ อีกฝั่งหนึ่งก็มาอ้าวทรายต้องซื้อกู
อือฮึ
หินต้องซื้อกู ใครมาข้างบ่าเต็มเต็มไปหมด มาถึงก็บอกต้องซื้ออ้าว อย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้อยู่เพราะนั้นอำนาจอิทธิพลท้องถิ่นเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทในการทำมาหากินเกือบหมด นะ เกือบหมดวันหนึ่งผมเคยไป เพื่อนผมอยากจะได้งานอะไรไม่รู้ก็มาให้ผมผมรู้จักกับเจ้าพ่อฝั่งตะวันออก ท่านเสียชีวิตไปละไม่ต้องออกชื่อ
ค่ะ
ผมก็ไปกัน ก็ไปคุยกันเขากับผมก็ชอบพอกันก็คุยกันไป แล้วบอกอ้าวถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเผื่อเพื่อนผมไม่เออไม่ได้งานล่ะ เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้าไม่ได้งานมันต้องขนทั้งเครื่องบิน ลูกรังหินหินอิฐหินปูนทรายมันต้องขนทั้งเครื่องบินเพราะว่าทางถนนผมมันเข้ามาไม่ได้หรอกผมเป็นเจ้าของพื้นที่ เข้าใจไหม นี่มันคือส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ประเทศนี้อยู่ตรงนี้ไง
อืม
คือการประมูลไม่ว่าคุณจะถูกก็ผิดแต่ตอนขนของคุณก็ขนไม่ได้ละ
อือฮึ
เพราะว่าผมเป็น ถนนมันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่ผมกำกับดูแล ถนน พอคุณค้นมาผมก็สั่งฮะ เบรกคุณไม่ให้ผล ตั้งด่านตรวจจับน้ำหนักเกิน คุณก็ทำอะไรไม่ได้คุณก็ต้องเจ๊งอยู่ดี เพราะนั้นมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการศิลปะในการ ทำมาหากินที่ อาศัยกฎหมายมาเป็นอาวุธ
อืม จากที่ฟังเหมือนคุณเผด็จจะมองว่ากฎหมายมันมีปัญหาใช่ไหมคะ
กฎหมายมีปัญหาแต่คนที่ใช้กฎหมายมีปัญหาเพราะสร้างกฎหืมายมาเพื่อให้คนทำผิด
อ ม อืม
แล้วก็เพื่อถ้าไม่ทำผิดก็ต้องจ่ายมา
แต่ทำไมต่างประเทศเขาไม่เห็นจะมีปัญหาเรื่องนี้อะคะ ทั้งที่โทษเขาก็ค่อนข้างรุนแรงถูกไหมคะ
ก็เวียดนามเขาก็มีอย่างนี้เขากำลังแก้อยู่จีนเขาก็มีเรื่องคอร์รัปชันมาการหาวันนี้เขาก็แก้ไปแล้ว
อืม
เขาก็แก้หมด
เขาเด็ดขาดกว่าเรา ในขณะที่เรา
คือหนึ่งเขาอาจจะปกครองโดยระบอบ ที่มันแข็งแรงกว่าเรา แล้วเรามีช่องว่างพอเราอยากเป็นประชาธิปไตยเสร็จ เอ่อ เราก็เลือกเลือกตั้งกันด้วยเงิน พรรคที่ไม่ใช้เงินเราก็ไม่ให้มาเป็นรัฐบาล ก็เห็นเห็นมันคาตาคาใจอยู่นี่แหละ มันก็เห็นเห็นอยู่มาที่หนึ่งใช้เงินน้อยก็รู้กันทั้งประเทศว่าใช้เงินน้อยแต่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล เสร็จแล้วมาหาไหนก็มาหารัฐบาลที่เคยเออรัฐเออพรรคที่เคยอยู่กับเผด็จการอยู่กับนายทุน ก็มาเป็นรัฐบาลต่อ
อืม
ก็มั่งมีสีสุขกันไปก็เปิดไวน์กินกันขวดละมหาศาล
อืม อืม
พูดง่ายๆถ้ามันไปกันอย่างนี้มันไปไม่รอดหรอก มันมันมันไม่มีอนาคต
ประเทศเราไม่ปล่อยให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการเลือกตั้งใช่ไหมคะ
คือถ้าคุณจะเป็นระบบเลือกตั้ง แล้วคุณก็เอาแล้วคุณก็เอาพ่อเจ้าของบริษัทก่อสร้างใหญ่ ประกาศวางมือจากบริษัท มาเป็น นักการเมืองมาเป็นรัฐมนตรีดูแลกระทรวง กระทรวงก่อสร้างกระทรวงที่มีงาน แล้วคุณก็ตัดความผูกพันกับบริษัทเก่าแต่บริษัทเก่าของคุณก็ยังเสือกได้งาน มันก็ว่าคือถูกต้องตามถูกต้องตามกฎหมาย แต่มันไม่ได้ถูกต้องตามความเป็นจริง
อืม
นะ เห็นไหมอันเนี้ยมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วล่ะ การที่ผู้รับเหมาทั้งหลายมาเป็นรัฐบาลมาเป็นสสมาอยู่ในสภาเป็นผู้ใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ย ยังไงมันก็ไปไหนไม่รอด
อืม
และบริษัทอีกรับเหมาหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ประโยชน์แพ้แพ้การเลือกตั้งไป เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ประโยชน์ก็เอาเงินก้อนนี้มาสู้กับไอ้เอาแก่ที่เป็นเจ้าของเอ่อที่เป็นรัฐบาล ทุกวิถีทางจ้างพรรคนู้นจ้างล้มซื้อคนออกอะไร เอาในสิทธิ์ ตอนหลังก็ล้มได้ชนะ พอขึ้นไปฝั่งนึงก็มาก่อวอร์ดใหม่ มันก็เลยมีการหักกันไปหักกันมาสู้ไปสู้มาเพื่อผลประโยชน์คือรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายแห่งประจำปีแต่ละปีราคาตั้งแต่ แต่นี้พอได้ยึดได้ได้เป็นรัฐบาลหนหนึ่งก็อยู่ไปสี่ปี สี่ปีถ้ามีเงินอยู่ปีละสามล้านล้านคูณสี่ปีก็สิบสี่ล้านล้านบาท สนุกไหม
อืม อืม
มีเงินสิบสี่ล้านล้านบาทกองให้เล่น
อืม
ก็มันก็กลายเป็นคอนกรีตกลายเป็นมุดอุโมงค์กลายเป็นอะไรถนนใหญ่โตมาเข้าไปในป่าในเขาก็ภูเขาคอนกรีตหมด พอเป็นถนนเสร็จคอนกรีตเสร็จก็อีกงบต่อไปก็ปักเสาไฟฟ้าสว่างไสว
มีคำกล่าวว่าประชาชนเป็นเช่นไรนักการเมืองก็เป็นเช่นนั้นนั่นแหละคุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
ประชาชนก็คือไม่ก็ไม่ ประชาชนก็ก็จนไม่เห็นมีอะไรนี่ก็จนกันไปจนยิ่งกว่าเก่ากันทุกๆวัน
เพราะประชาชนก็คือคนที่เลือกนักการเมืองเหล่านี้
ก็เลือกแล้วไงก็เลือกแล้วให้เป็นไหมเล่า ก็นี่เลือกมาแล้วไงสิบห้าล้านคนก็เลือกมาแล้วพักนึงไง
อืม
ก็ทำ แต่ว่าพอเสร็จแล้วมันก็ไม่ได้เป็นประชาชนก็ไม่ได้สู้ประชาชนก็ จ้าจ๋าอย่างเก่าลงไปอยู่ที่เดิม
อืม
ก็นี่ช่วยไม่ได้มันก็เห็นเห็นก็อยู่แล้วไง ปากก็บอกว่านักจะต้องมีการใช้เงินซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเป็นเรื่องอาชญากรรมอาชญากรแล้วว่ากันไป
อืม
ก็พูดเรื่องกฎหมายก็พูดไปก็เหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าแหละเทศมักหนาเรื่องนู่นเรื่องนี่แต่แล้วก็ไปพิมพ์พระขายกัน ไปสร้างพระ ให้มีเหตุและผลกันเสือกไปเอาหินเอาปูนที่ไหนมาให้ให้ห้อยคอกันไปก็ไม่รู้
อืม
ก็เนี่ยมันก็เห็นเห็นกันอยู่อย่างนี้แหละ
อืม เพราะฉะนั้นเรื่องของ vat ในมุมของคุณเผด็จมองว่า แทนที่จะมานั่ง
อยากทำอะไรก็ทำ
อืม แต่ให้รู้จักใช้เงินถูกไหมคะ
แต่ว่าจริงเนี่ยก็ผมว่าเราไม่เราก็บอกไงเราเป็นคนที่คืออยู่กับการดำรงชีพอยู่ในประเทศเนี่ย แล้ว ประเทศจะเจริญ มันไม่อยู่ที่การมีเงินมหาศาลหรอกมันอยู่ที่การใช้เงินให้เป็น
อืม
ใช้ให้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประโยชน์กับสังประเทศโดยตรงไม่ใช่ใช้เพื่อประโยชน์ของเจ้าสัว
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ประโยชน์ของ คนที่มาเป็นนักการเมือง แล้วหัวหน้าใหญ่พรรคการเมืองก็เป็นเจ้าของห้างใหญ่เจ้าของ เจ้าของบริษัทก่อสร้างใหญ่ วันนี้รัฐมนตรีทุกท่านในนั้นในนั้นถ้าเป็นระดับเกรด A เกรด B เนี่ยมีเบื้องหลังเป็นผู้รับเหมาทั้งหมด
อืม นะ ชัดเจนนะคะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
ครับผม